Armageddon คือสนามรบสุดท้ายในเรื่องเล่าแห่งการเปิดเผย Apocalyptic Literature วรรณกรรมพยากรณ์ซึ่งปรากฏในพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ สิบหก ซึ่ง Armageddon เป็นสถานที่ที่กองทัพแห่งพระเจ้าจะเผชิญหน้ากับกองทัพของสัตว์ร้าย มังกร และผู้เผยพระวจนะเทียม คำว่า Armageddon มาจากภาษาฮิบรูครับกับคำเดิมที่ว่าฮาเมกิโดที่แปลว่าภูเขาเมกิโด แต่สถานที่นี้ไม่มีภูเขาในความเป็นจริงครับ เมกิโดเป็นเนินซากเมืองเก่าในอิสราเอลที่เคยเป็นสนามรบครั้งสำคัญมากมายหลายยุค และมักจะถูกใช้ในพระคัมภีร์เป็นภาพแทนของสนามรบแห่งประวัติศาสตร์ ในเรื่องราวของวิวรณ์ Armageddon คือจุดนัดพบของกองทัพทั่วโลกที่ถูกกองกำลังของปีศาจล่อลวงมาสู้กับพระเจ้า การรวมพลมันเกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าสั่งให้อัครทูตทั้งเจ็ดเทคานแห่งพระพิโรธลงบนโลก ซึ่งในขันที่หกเปิดทางให้แม่น้ำยูเฟรติสเหือดแห้งเพื่อให้กษัตริย์จากทิศตะวันออกเดินทัพมาได้ วิญญาณปีศาจสามตนในรูปของกบออกมาจากปากของสัตว์ร้ายทั้งสามและไปปลุกปั่นโลกให้เกิดสงคราม พวกเขารวมตัวกันณ Armageddon แต่ในบทถัดมากลับไม่มีการกล่าวถึงการรบตรงๆเลยสักครั้งเดียวครับ เพราะมีการบอกต่อว่าเมื่อผู้ขี่ม้าขาวซึ่งในที่นี้ก็น่าจะสื่อถึงพระคริสต์ปรากฏตัวพร้อมดาบจากปากและผ้าคลุมที่ชุ่มเลือด การรบก็จบลงอย่างรวดเร็ว กองทัพของความชั่วร้ายจะถูกสังหารจนหมดสิ้น สัตว์ร้ายและผู้เผยพระวจนะเท็จจะถูกโยนลงบึงไฟ และซาตานก็จะถูกจองจำ หนึ่งพัน ปี แม้ไม่มีการบรรยายการรบอย่างเต็มรูปแบบในเรื่องเล่าหรือที่ไหนนะครับ แต่ Armageddon มันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างความดีและความชั่ว ที่มนุษย์ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ทุกคนต้องเลือกข้าง ซึ่งฝ่ายหนึ่งคืออาณาจักรแห่งพระเจ้า ส่วนอีกฝ่ายคือโลกที่เต็มไปด้วยบาปและการหลอกลวง สงครามนี้มีมิติทางจิตวิญญาณมากกว่าทางทหาร เป็นการต่อสู้ของเจตจำนง พระคัมภีร์เสนอว่าอาวุธของพระเจ้าไม่ใช่กำลังทางวัตถุ แต่คือดาบจากปาก แต่ในวัฒนธรรมต่อมา Armageddon ถูกตีความหลากหลายมากขึ้นครับ บางก็บอกว่ามันเป็นสงครามโลก บางก็มองว่าเป็นหายนะจากอาวุธนิวเคลียร์ บางก็เชื่อว่าเป็นสงครามระหว่างเทคโนโลยีกับจิตวิญญาณ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงจะหมายถึง เอ ไอ กับมนุษย์ครับ แต่ในมิติของตำนานศาสนา มันคือฉากจบของประวัติศาสตร์มนุษย์ที่ความจริงกับความเท็จจะประจันหน้ากัน โดยไม่มีพื้นที่ให้หลบซ่อน ไม่มีที่ว่างให้พักกลางทาง ไม่มีที่เหลือสำหรับความคลุมเครือ มีเพียงการเลือกและผลลัพธ์อันเด็ดขาดเท่านั้น